ครับโค้งสุดท้ายแล้วเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์สรุปทั้งเลขธูปเลขชุดและเลขเน้นวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใครเข้ามาเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หรือสองไลค์ก็ได้ครับเพื่อให้คนละหมักได้เห็นคลิปนี้ครับอ่ะแชร์ไปครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะฝากกล้องที่น้องมาร์คครับ
พี พี ทุกท่านนะครับ ในช่องมาบารมีองค์ปู่หนึ่งหกแปด
เจอ ประเดิมเลย
มามา เป็นสารเลย
ภาพคนมันก็จะมีพอเทียนนั่นแหละ
ลองดูนี้ครับ
เอาธรรมดานะมาพอเทียนนะ
รหัสตัวเอง ใช่ ตัวเอง
ตัวเก้าไหมเซียวมี่ไหม โอเค โอเค
โทรศัพท์ส่วนกลาง โอ้มีเกมด้วย เกมก่อน
เครื่องวิดีโอไม่ติดบ่
เข้าไลน์
โอเค
อุ้ยโหลดแป๊บเดียวเอง
เปลี่ยนอันใหม่ได้แล้ว
รู้ว่าไฟมันเล็กวะ
อืมป่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไม่ลืม
จุดลงเลย เย้สวยเด็กแรปอ่ะ
เป็นเด็กแรปเลย โอเคป่ะ โอ้แสบตาอ่ะสวัสดี โอ้
เอา
พี่สุรินทร์วันนั้น เลขรถเรา เป็นไงครับวันนั้น
อันงวดนี้ก็หลักแสนนะครับแต่ว่าแล้วว่านี่ก่อนครับ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะที่งูตัดหน้าผมถ่ายคลิปแล้วลงคนเบิ่งเป็น
มาหาอาจารย์ทุกงวดได้ทุกงวดเลย
ได้ทุกงวดเนาะ
ได้ทุกงวด
ได้ตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้เนาะ
อ่าได้ลอตเตอรี่ตอนนี้ได้ลอตเตอรี่ประมาณห้าใบได้
อ๋อ
รางวัลที่ห้า
ครับผมเห็นพี่มานั่งรอตั้งแต่เที่ยงเลย
ใช่ ก็เลย
เรามาเถอะก่อนเนี่ยพ่อ พ่อเราอยู่เนี่ยอยู่ทางโค้งงูตัดหน้า ผมไปถ่ายคลิปพี่ลงคนดูเป็นล้านเลยนะ <laughs> ดังเลยเนี่ย
ถามผมเต็มเลย อ่าได้นะครับแต่ว่า
แต่ว่าที่มาไม่ถูกทางใช่ไหม
ผมบอกอะไรได้บอกบอกแกบอกว่า ไม่ให้บอกใครไหมผมก็เลยไม่ได้
อ๋อเราเริ่มเก็บไว้ครับเดี๋ยวเราถึกหลายงวดเลยหลายแสน
ใช่
วันนี้ก็ได้หลายแสนอยู่เนาะ
เอาได้หลักแสน
โอ้สาธุครับสาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คันเลขเข่าซีล้อก็นี่ครับ <laughs> ช่วง ช่วงนี้ช่วงนี้ไปสองงวดแล้วครับเออเดี๋ยวไผเบิ้งไล่อยู่กับฝากแชร์หน่อยเด้อนะครับ
จองจ้อง
ให้บอกมาลุก นะครับเดี๋ยวเก็บภาพหน่อยนะครับเด้อ อ๋อ วันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบหกครับ เอฟ ซี เยอะเช่นเคยครับผม อ่ะก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับสวัสดีครับแล้วก็ สำหรับเลขนะครับเนาะคือยังว่าล่ะมันปิวไปสองงวดแล้วนะครับแต่งวดเมื่อกี้น่ะที่จริงอ่ะคันเอาเลขเก้าก็ถือแล้วนะครับสามแต่ว่าผมก็มาเปลี่ยนเป็นหกนี่แหละหลายใจหลายก็เลยเป็นจังสั้นล่ะนะครับแต่ว่ามันเฉตั้งแต่ มันเฉตั้งแต่งวดแปดแล้วนะครับเพราะแปดเข้าป้าผมกับพ่วงเลยแบบที่นี่นะครับถ้าแปดมันกระดังนี่เลย งวดนี้กับแปดอีกแล้วเด้นะครับแต่คงสิบ่ซ้ำร้อยครับประวัติศาสตร์แต่งวดแปดงวดที่มันดังๆอ่ะมันดังเลขอีหยังติดแปดนี่มันอ่านเหมือนลอตเตอรี่กับเหมือนประเทศนะครับเนาะเขาจังบ่ให้มีแปดนะสามตัวหน้าสามตัวหลังหกตัวบนสองตัวล่างบ่มีแปดครับงวดงวดนั้นเนาะงวดต่อมาที่จริงรอบแรกก็ปล่อยสามออกไปเพราะสามมันหลุดไปผมย่านอันผมมาเปลี่ยนเป็นหกมาเนี่ยการที่ซับขาหลอกเจ้ามือ สามจังออกมาเนี่ยเอออย่าจื้อบนล่างได้สามนะครับเนาะข้างล่างกับสี่สามบนกับสามเก้าห้านะครับแต่งวดนี้งวดนี้กะถ้าถามตัวเด่นนะ เลขเนี่ยที่จะจะเอาแบบบ่หลุดเลยเนี่ยแปดกับเก้าเนี่ยงวดนี้มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าเอาแบบบ่หลุดเด้อ่าเช่นงวดที่แปดดังๆตัวรองมันก็คือเก้าเห็นไหมมันก็ออกเก้าศูนย์อ่านะครับหรือว่างวดศูนย์ดังๆศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งพฤศจิกายนน่ะตัวเด่นก็คือศูนย์ตัวรองก็คือหนึ่งมันก็ออกเก้าห้าหนึ่งเนาะงวดนั้นนะครับแต่งวดศูนย์นั่นก็ดังคือกัน ดังบักคักจังบ่ออกเพราะบ่ออกแล้ว เขาโพสเฟซเลยเห็นว่าศูนย์พ่อของบ่เห็นว่างวดนี้กับแปดโคตรพ่อของบ่มีโคตรพ่อมานำเด้เขาแถมให้นะครับ มันหลายก็เก่าได้งวดนี้ละกะ ถ้าเอาแบบบ่หลุดเลยแปดเก้าเก้าดิ หนึ่งมีนานี่ก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่อาจารย์ก็เลือกแปดไป แต่อาจารย์ก็ติดเก้ามานำมันก็เลยเป็นที่มาของเลขแปดเก้าเออนะครับเนาะ ถ้าเอาแบบบ่หลุดเลยถ้าเบิ่งมามันจะมีนะครับเนาะก็อย่างที่บอกครับว่า ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นการวิเคราะห์คำนวณนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเล่นก็อย่าให้เจ้าของเดือดร้อนนะครับซื้อลอตเตอรี่เอาเริ่มจึงเหมือนนี่นะครับส่วนเพจจริงนะครับไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นอาจารย์น๊อตตี้ add เพื่อนไปหรือว่าทักไปหาปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อ ตอนนี้เราดูอยู่อาจเป็นปลอมก็ได้อยู่ในกลุ่มตอนนี้ให้กดออกได้เลยกลุ่มปลอมนะครับเนาะอ่าถ้ามันมีขายเหล็กนะครับอย่าเข้ากลุ่มแท้พุด ไปเข้าในห้องกระจกนะครับเนาะเดี๋ยวน้องเอาเข้าให้อืมในเบิ้งเลขลาวเลขน้อยมือนี่ก็มีลาวมีน้อยน้ำเด้อลาวเราก็เข้าดีนะครับเนาะเข้าหัวก็ชนะลาวมาเมื่อวันศุกร์สองเจ็ดนะครับ ไม่มันเสียงแห้งพอได้ ปรับลงอีกเนี่ย โลโลมันแห้งพอ โลโล แห้งแห้งโพดกับเขาสิบ้าห้องครับ โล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 อ่ะโอเคแล้ว ขั้นในปั๊บอยู่ที่โอเคแล้ว <laughs> นะครับอันไผอยากติดสติกเกอร์รถฟรีกับด้านหน้านะครับเขาสามารถย่างไปลงทะเบียนให้ลูกน้องผมย่างติดให้ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะสติกเกอร์คาถาปู่นะครับเนาะ อ่ะ แล้วก็เลขงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ก็หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับผมก็ยังเอาแปดคือเก่าครับงวดนี้นะมันมีแปดกับเก้าแล้วเขาก็ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่เขาจะเลือกสองตัวเลยมันกลับเป็นไปว่าได้ ก็เลยเด่นแปดนะครับมีแปดอะไรบ้างแปดสอง แปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหกนะครับ แปดสอง แปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหก สามตัวมีแปดสองเก้ากับแปดสองหกนะครับ แมน อันนี้ชุดเด่นเขาก็จะมีแค่สี่คู่ห้ามตัดออกนะครับเนาะชุดเด่นส่วนชุดเต็มถ้าใครชอบแปดห้ากับกับแปดสามนี่ก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะอันนี้อันนี้จะเป็นชุดเต็มนะครับแต่ว่ามันก็สีหลายผลเขาก็เลือกเอาละกัน นะครับ ส่วนอ่างวดนี้เลขไปออกสัญจรที่สงขลานะครับ เวลาสัญจรนี่เราทำได้นะจำได้ไหมว่าศูนย์เราหลุดงวดเมื่อที่แล้วสัญจรที่โคราชโคราชผมให้เก้า นะครับเลขออกล่างเก้าหนึ่งบนเก้าเจ็ดนะงวดนั้นอ่าที่ผมให้อยู่โคราชนะครับเนาะแล้วงวดนี้อยู่สงขลาผมคิดว่าล่างเนี่ยน่าจะแปดหกเพราะตัวที่ชอบสุดน่าจะแปดหกนะครับชอบที่สุดเลยใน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 ชุดเนี้ยคือแปดหกนะครับลองลงมากก็เป็นแปดเก้ากับแปดสอง แต่สองเก้านี่มาจากไหนสองเก้านี่มาจากเดือนนี้มันมียี่สิบเก้าวัน ผมก็เลยให้มาเพราะว่าสี่ปีมีครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ อ่า เดือนกุมภาเนาะนะครับวันนี้มื้อนี้ก็ยี่สิบหกแหละยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะหนึ่งมันก็ออกเลยเด้บ่แม่นไปถ่าสามสิบสามเอ็ดก่อนเด้นะครับยันบ่มีเด้อนะครับ ส่วนเลขธูปเดี๋ยวเราดูมือเอาแล้วกันแล้วก็ท่องตามนะครับเนาะ อันนี้คือเลขธูปนะครับเนาะแต่ว่ามันก็สีหลายไปให้มากเลขไหนก็จังเลือกเอาครับไปซื้อทุกอย่างกับบ่ไหวดอกนะครับเนาะ อ่า เลขธูปเนี่ยจำงวดแปดดังๆได้ไหม งวดแปดดังๆธูปผมมัน แปดเก้าสามอ่าถ้าเขากลับหัวแปดหกสามเขาก็ถือแล้วหกสามอ่ามันก็มีคนถืออยู่งวดนะนะครับธูปเนี่ยก็ไปกลับหัวเอาแล้วกันนะครับ สามมาอาจารย์มักไหนหลายกว่าอาจารย์มักเลขแปดหลายกว่างวดนี้นะครับมักที่สุดก็คือสามโตก็คือแปดหกแปดสองแปดเก้านี่มักที่สุดรองลงมาคือสองเก้า สองเก้านี่มันบ่คือหมู่ดอกระบาดติดมาห้าสี่ปีห้าออกสองเก้านะครับเนาะห้ามันลอยหลังมาก นะครับกะเรียบร้อยงวดนี้กะบ่อั้นปานใดนะครับวางมือบ้านนี่บ่อั้นมือนี้อั้นแล้วนะครับเนาะ อั้นทุกงวดขนาดรุดมาสองงวดได้นี่นะครับ นะแต่ว่าหลายคนถามมาแปดอยู่ไหนเนาะงวดดังๆอ่ะแปดอยู่ใสหกอยู่ใสมันสิอยู่หนึ่งมีหน้านี่แหละเด้อนะครับเนาะให้มันมาคู่กันลางก่อนโลดบอกปูอยู่ปูงวดไหนก็ให้แต่ผมบ่นหลาย งวดไหนเลขผมเนี่ยมันมักออกบ่นเด้แต่ผมอ่ะอยากได้ลางเพราะว่าหยัง มันยังพอออกลางนั้นสบายใจเลยนะครับเออคือยังงวดเก่านึงอ่ะออกลางก่อนผมโอ้นอนถ่าเลยนะครับ แต่ว่าออกบนกะมีลูกศิษย์ถึงรางวัลที่หนึ่งมากกับหลายงวดแล้วนะครับตั้งแต่งวดสี่สี่หกก็ถูกนะครับก่อนหน้านั้นก็แปดงวดติดอายุนี่มีไผถือเก้าเจ็ดน้ำแน่งวดดังๆอ่ะเก้าเจ็ด เหลือครึ่งหนึ่งเลยเด้ <laughs> เพราะว่าถือกระขึ้นเขาไปเหมือนละละอาจารย์เอ้ยเดี๋ยว นะครับงวดที่ดังสิบเจ็ดมีนาเอ้ยหนึ่ง สิบเจ็ดมกราน่ะผมบอกว่าปีนี้เป็นปีของปู่เลขประจำตัวปู่ก็คือเก้า เก้าจะมาทั้งปีเห็นว่าเก้ามาสามงวดเลยเด้พี่น้องอืม ผมก็ให้เก้าเจ็ดเก้านะงวดน่ะคนก็ถือสามโตกันหลายนะครับก่อนหน้านั้นก็เก้าหนึ่งเลขเข้ากะ ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนับมาถึงวันนี้ปัจจุบันก็เป็นระยะเวลาสิบหกงวดติด เป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ดแปด เดือนเลขเราเข้าไปถึงสิบสามงวดหลุดแค่สามงวดนะครับเนาะหลุดงวดได้แน่หลุดงวดหนึ่งพฤศจิกา แล้วก็สองงวดเมื่อกี้นะครับเนาะที่จริงงวดเมื่อกี้ก็บ่หลุดดอกแต่ว่าผมมันเปลี่ยนใจนะครับหลายใจโพดนะครับแต่งวดนี้บ่บ่ได้เปลี่ยนใจเอาแปดกับแปดเลยนะครับ เนี่ยมาเก้าน้ำก็เลยเอาเก้าจับร่วมใส่กันเนี่ยแหละเก้าสองกับแปดเก้ามันก็เลยอยู่ในชุดนะครับ ส่วน เลขนะครับสัญจรก็ระวังหามคันที่ซื้อหามก็ซื้อง่ายๆมันแปดสองเก้าเขาซื้อแปดแปดเก้าแปดแปดหกก็ได้นะครับเพราะว่าสังเกตว่าเวลาอาจารย์ให้เลขเห็นว่าเจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่สี่เก้าเจ็ดเก้ามันจะมามันจะมาหามจังสี่เขาก็ระวังเอาแต่ผมซื้อแล้วล่ะผมเบาไปเหมือนเนี่ยผมซื้อแล้ว แต่ลอตเตอรี่หกแปดข้างหน้าว่าไหนยังครับผมเหมามาแล้ว <laughs> ผมไม่แบ่งใครเลย <laughs> เพราะว่ายังมันหายากครับก็เลยพอในแอปบ่ได้เลยในกระเป๋าตังค์ครับอันกองฉลากพัดบ่มีเลยกดว่าท่านเขานะครับเขาไวกว่าแต่แปดสองเหลือถืดๆอยู่เด้อนะครับแปดสองนะ มือวานแปดสองมันก็เลยซื้อแปดแปดแล้วเนาะ <laughs> อ่ะ อ่ามีไผเอาเลขเล่าอยู่บ่ เนี่ย ตำพ่อเขาเหมือนหลายเขาเล่นไปตะเล่าตะน้อยไป เอาน้อยก่อนเนาะครับเนาะ อ่าน้อย ก็เน้นไปที่ลาวแล้วกันน้อยนะครับรูดศูนย์ แอดมินจดนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า ศูนย์หก ครับมีอยู่สี่คู่ฟังอีกครั้งศูนย์ห้า ศูนย์เก้าห้าเก้าแล้วก็ศูนย์หกสามตัวมี ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเก้าครับ
ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเก้าครับ
เม็ดเดียวเราก็คือศูนย์ห้าเด้อตัวแรกนั่นแหละคือเม็ดเดียวนะครับอันนี้คือน้อยนะครับเนาะ ต่อไปลาวนะครับเดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อน
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
ลาวพัฒนาเลยล่ะลาวกะ รูดศูนย์เช่นกันครับ
เราก็รูดศูนย์ครับ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่ สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้าครับ อ่ะฟังอีกครั้งศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้าครับ สามตัวมีศูนย์เจ็ดสี่กับศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดเก้าเม็ดเดียวคือตัวแรกครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ลาวเฮาเขาดีครับวันศุกร์ที่แล้วกับสองเจ็ดนะครับเนาะพอได้เงินใส่หนีหวยไทยอยู่นะครับคนก็ถามมางวดนี้ซื้ออะไรอาจารย์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายสองงวดที่แล้วก่อนเขาว่าปกติงวดส้นงวดเขาไม่ให้เส้นนะได้งวดนี้อาจารย์ที่เส้นเขาก็ว่าให้เส้นได้บอกว่าจ่ายงวดก่อนได้บ่เหมือนหลายคือกันครับพี่น้องเอ้ย คันเลือกสามก็สิบ่เหมือนเงินดอกนะครับลูกศิษย์ก็ถามอยู่จะวิ่งสามหรือวิ่งหกดีก็ยังว่าหกอยู่จังมาออกสามบนล่างนะครับเสียดายเงินอยู่เพื่อนเล่นเล่นเป็นล้านในทางเมืองพ้นนะครับ เออเล่นจนอาจารย์นี่บ่กล้าฮอดโทรหาเพิ่น <laughs> นะครับ เนี่ยนั่นแหละคือเลขเฮ้านะครับแปดกับเก้านะครับเบื้องโลดมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตะคอยมันมาน้ำกันโลด นะครับมีคนฝันว่าลางออกหกแปดก็มีนะครับเออบนออกแปดเก้าซะเนาะปู <laughs> จะได้แห่น้ำกันครับเพราะว่างวดที่แล้วเจ็ดเก้าเขาคนมาแห่เป็นหมื่นอาจารย์ก็เป็นล่มแห่มาแล้วครับก็บอกปูว่ามันเหมือนมันแก้บนมาแล้วมาฮอดนี่เลยเป็นล่มก่อนนะครับก็เลยบอกปูว่าขอแห่ไม่เดี๋ยวจะแก้บนให้แล้วสิสัญญาว่าสิว่าเป็นล่มแม่นเป็นล่มกับสิค้านไปคือเก่าแล้วบัดนี้นะครับให้มันฮอดแต่ว่าเทือก่อนนี่ แต่ว่าขันแปดเขามันก็ยากไปอีกถ้าแปดเขางวดดังๆอ่ะเขาก็สิบ่ขายตลอดชีวิตเลยนะมันหลุดบางมันก็ดีเจ้ามือกับพ่อได้ได้กล้าสู้แม้เนี่ยเขาก็กล้าสู้อยู่ได้เนี่ยนะครับงวดแปดผมก็ซื้อบ่ได้ก็เลยบ่เหมือนหลาย <laughs> ที่จริงขนาดเขาว่าบ่ขายก็ยังไปคุ้มซื้ออยู่ก็เลยเหมือนเงินซ้ำนะครับ อ่ะมีมีไผถามยังอีกบ่นะครับบ่มีก็จะพาไหวปูนะครับเนาะ มื้อแรงเจอกันกาซาดกาฬสินธุ์เด้อนะครับ <laughs> เขาสิบ่ตีซะบ่ไปย่างกาซาดไปนะครับ อันงวดเขาเจ็ดเก้าผมไปกาชาดร้อยเอ็ดผมย่างสิเด้ เอ้ยมั่นใจแล้ว มือก่อนไปสารคามผมย่างสิ ย่านเขาว่านะไปจอดรถปั๊บวัยรุ่นกินเหล้าอยู่ เฮ้ยแปดบ่เห็นมาเลยนะ บอกกับน้องมึงอย่าปากเลยเขาสิหูว่าเขาเป็นคนไห้ซะเนาะ <laughs> ย่านเขาตีนะครับเนาะเออ นี่แหละย่ามย่ามเลขเขาก็ดีย่ามบ่เขาก็คือว่าแต่ มื้อนี้เขาก็ได้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยจักถือเลขบ่ถือเขาก็ยังมาไหว้ปู่อยู่ปู่จะให้คนจังซี่ล่ะพอตอนศูนย์หลุดผมเคยบอกปู่ไว้ว่าซุ่มธิดาผมเนี่ยอย่าให้มันถือ แต่คนที่สันท่าเนี่ยให้เขาถือเลขเขาก็เลยหนึ่งธันวาเนี่ยเข้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเลยเด้งบนล่างเลยงวดนี้ก็คล้ายๆกันนะครับก็จะเหลือแต่คนที่เชื่อแล้วซื้อน้ำมันก็เป็นแนวทางเนาะเฮากะ มันบ่มีไผฮู้ดอกว่าออกตัวใดเฮากะใส่สติเอานะครับพันอาจารย์ฮู้ว่าออกตัวใดนี่ซื้อเองแล้วครับเอาเงินมาแจกดีกว่านะครับเนาะ กะเลขเฮาตอนนี้หลายคนถามว่ามึงจะเลิกให้เมื่อไหร่เลิกให้ก็ต่อเมื่อมันหลุดหลายกว่าเขาตอนนี้สิบหกงวดเฮาเข้าสิบสามเฮาหลุดแค่สามหนึ่งนะครับเออคันว่าหลุดจากสิบสี่งวดเข้างวดเดียวเนี่ยเป็นตาเศร้าอยู่ครับ เนาะงวดนี้ก็เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งเอานะครับเนาะ แต่ผมมักผมก็มักเลขแปดหลายก็เลขธูปนะครับแต่ธูปเขาก็ติดไว้คันเขามีกำลังเดี๋ยวมันก็จะหลายโตนะครับสำนักดังๆก็ปล่อยเหมือนแล้วอาจารย์แซมแล้ว ปล่อยหาเรื่องบัตรสุดท้ายนะครับเนาะเราปล่อยหาเราสับขาหลอกเจ้ามือหลอกทั้งลูกศิษย์เจ้าของ เราปล่อยหัวปั๊บปล่อยหนึ่งปั๊บเราปล่อยหาแบบนี้เนี่ยเออ แต่ว่าห้อยแต่ว่าเราโทรมาอาจารย์มักแปดหาเด้อน็อตตี้อย่าเพิ่งบอกไผเด้อมานะเออเราเราว่าเรามักแปดหาบนนะครับเอาหนึ่งอาจารย์ไปใช้ซะหรออาจารย์ตัวเจ้ามือมา เออ เออเมื่อตัวเขาลูกศิษย์เจ้าของมาเนาะบาทที่นี่นะครับอาจารย์แซมเราปล่อยหาเลยครับเด้อเออ แต่แปดนี่มันดังนะมันผู้ว่าสงขลาคนที่หกสิบแปดนะครับมันก็เลยดังอืมมันก็เลยดัง แต่ก็ ผมฝันถึงท่านรองผบตรบิ๊กโจ๊กสมัยแหละครับฝันเห็นเล่า ฝันเห็นบิ๊กโจ๊กเราบอกว่าจะช่วยเต็มที่เราว่าซ้ำนี่ล่ะ ไม่ต้องกลัวจะช่วยเต็มที่มานะห่วยเราสิซอยยังละบาดที่เนี่ยอืม ฝันเห็นตำรวจครับบิ๊กโจ๊กไหมครับห้องจักรเนาะรองผบตรนะเราบอกว่าจะช่วยเต็มที่ในฝันนะเออ ไอ้ถือเลขเด้อนะครับเนาะอืม พอเราแบบ เลยเปิดข่าวขึ้นเห็นเรามาคำชะโนดอ๋อสมพ่อฝันเห็นเราปูซื้อถึงกันไงอ่าเรามาคำไหวคำชะโนดได้มือว่านมือก่อนเนี่ย เนี่ยก็เลยฝันเห็นเราเราบอกว่าจะช่วยเต็มที่พะนะ ซอยถือเลขก่อนเด้อนะครับคันว่าถึงวันนี้เนี่ยเขาสิเผาเลยได้สำนัก <laughs> นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูนะครับเนาะอ่ะ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครบไปละ อ่ะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอเอาพรของเจ้าของ อ๋อผมอื่นเอาไหม เวลาขอพรปู่อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์มาถือว่าเป็นหยังว่าแต่ลูกศิษย์ถือนะครับแต่งวดนี้ขอน้ำดวงครับคล้ายๆงวดเก้าหนึ่ง งวดเก้าหนึ่งผมซื้อบักหลายลอตเตอรี่ก็เจ็ดสิบห้าใบงวดนะ งวดนี้หกแปดผมก็ได้ผมได้แปดสองหลายกว่าเพราะว่าหกแปดมันบ่มีนะครับมันมีหน่อยที่จริงก็อยากซื้อหกแปดสักเจ็ดสิบห้าใบละ นะครับตอนบ่มีก็เลยได้แปดสองเอ้าก็เอาไว้ก่อนครับว่าจะมีแปดนะครับเนาะ เนี่ยพองวดเก้าหนึ่งเนี่ยโอ้ซื้อหลายครับแล้วก็ผมฝันดีเพราะในงวดเก้าหนึ่งอ่ะผมฝันว่านี่แหละผมเห็นตำรวจนำแล้วก็ฝันเห็นมูซื้อกุ้งนั่นแหละเคยเอิ่นมันบักกุ้งเน่าว่ะนะ <laughs> เลยออกเก้าหนึ่งนะครับเนาะเป็นไดแปรฝันงวดนี้ก็ฝันเห็นตำรวจนะครับเพื่อนบอกว่าจะช่วยเต็มที่ น่าจะเข้าครับฝันฝันเห็นตำรวจเนี่ยเข้าอยู่นะครับบ่คืองวดแปดดังๆอ่ะในฝันมาติดคุกเนาะขังแปดพะนะ ขังไว้อีหลีบ่มีเลยนะครับเออเดี๋ยวนี้ ติ๊กต็อก นี่เปิดบ่ได้เลยเนี่ย มื้อวานนั่นมื้อเช้านี่อันช่องอมรินทร์นิวเพจอมรินทร์นิวเพิ่นเอาไปลงร้อยคอมเมนต์ด่าทั้งร้อยเลยครับ <laughs> บ่มีย่องเลยนี่แหละย้ำเลขว่าเข่าก็เป็นจังซี่ครับย้ำเข่าก็จะดีจังนึง นะครับคนเฮาก็จะเป็นจังซี่แต่ว่าผู้ก็เลือกคนอยู่อ่ะเดี๋ยวจะเปิดดวงให้ เพราะว่านางอยู่นี่ผู้ลังคนเขาเลยมีดวงน้ำบ้านน้ำเมืองเขานะครับงวดเขาถือเก้าเจ็ดนะกูกับบ่ซื้อแต่งวดเขาบ่ถือนี่กูซื้อทุกโตเลยเห็นบ่เนี่ยนะครับเคยเบิ่งในโทรศัพท์เอาจี้หัวโยงสินะจนผัวถามมาเฮ็ดอีหยัง <laughs> อ่ะพนมมือขึ้นเนาะตั้งจิตตั้งใจนะครับเนาะในระหว่างนี้อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาก็รับตาขอพรไปนํนะครับเนาะ ปริตวานะเมตังสะเมตาพันทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตัว สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตลุวนะขะหะเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขะคันหัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทเปนโททิปะจักขุงวิโสดายิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธมริตัง นะมะสุวิมาจิ นะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจิ อ่ะเดี๋ยวบัดทีนี้เขาก็ยืนขึ้นนะครับข้อหัวเสร็จเขาก็ย่างวนไปเลยๆใครจะถ่ายรูปจังมาตั้งแถวถ่ายรูปเด้อใครมีกระเป๋ามีหยังก็เอาขึ้นมาเลยเลยเด้อให้ข้อให้ นะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจินะมะสุภาพแข็งแรงลำเลยได้อพี่เด้อ อ่า
หนูบนมาหนูสำเร็จแล้วค่ะเดือนที่แล้ว
สำเร็จแล้วเนาะอันนี้รอบสองเนาะ
ใช่ค่ะหนูมาแก้บน
โอ้บนงานเหรอครับ
บนงานคือ
งานนี่ปังไวมาก
ปัง
ปังกว่าหวยแน่นอน
แล้วก็แตกแตกอย่างที่หนูแบบ ไม่คาดฝันไม่ถึงเดือนเลย้ค่ะ
ที่โอ เยอะกว่าที่ขอไว้อีก
แค่ยี่สิบวัน
อืม
พอยี่สิบวันหนูบนไว้ว่าเดือนหนึ่งขอให้แตกแสนแต่ว่าไม่ถึง้เลย
โอ โอ
แค่ยี่สิบวัน
้สาธุครับ นี่เราเพื่อนมาของานพี่น้องเพื่อใดของานจะเร็วก็เลขอยู่แล้วนะครับเนาะ
หนูขนลุกเลยค่ะ
สาธุนะครับสาธุนะครับเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อลูกแล้วนะครับจับได้ครับ นะมะสุยิมาจินะมะสุยิมีโชคมีลาภแม่แม่เด้อ ยับเข้ามาเลยก็ได้ครับคือ นะมะครับ นะมะสุมาจิ
อาจารย์ได้แล้วแปด้หกอาจารย์อันนี้หนูทำบุญน้ำ
โอ โอ้ โอ้อนุโมทนาสาธุคือได้ทำบุญครับ
อันนี้ถือสามตัวตรงสามตัวว่างหัน
โอ้โอ้สาธุเด้อครับเด้อ
เอาโชคลาภกัน
อ่ะ ออกใส่ขวดได้เลยนะครับเด้อ
อาจารย์น้อยแน่
เอาขอขอจังหวะนี้ค่ะอาจารย์กดร้านหน่อยจังหวะน่าจะ
สาธุเด้อพ่อเด้อสาธุ โอ้นะมาสุมาสิ
เออจ้าจ้า
นะมาสุมาติสาธุเด้อแม่เด้ออ๋อ เดี๋ยวเลยครับเด้อ ลำปางโอ้ นะมา โอ้แปด